AMD ประกาศยุติการแถมชุดระบายความร้อน Wraith Prism และ Wraith Spike บน Ryzen 5000 7000 และ 8000 ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับ เนื่องจาก Wraith Prism และ Wraith Spike เนี่ยถูกผลิตมาพร้อมกับ Ryzen 2000 ในปี 2018 ซึ่งก็นับรวมเป็นเวลาเกือบ 7 ปีนะครับสำหรับการแถมตัว Wraith Prism และ Wraith Spike มาให้กับ Ryzen โดยผู้ใช้งาน X @momomo_us นะครับได้สังเกตเห็น Product ID จาก Ryzen บางกลุ่มนะครับได้มีการโชว์ EOL นะครับหรือ End of Life สำหรับ Wraith Prism และ Wraith Spike โดยบางรุ่นที่ไม่ได้มีค่า GHz สูงมาจากโรงงานนะครับเขาจะแถม Wraith Stealth มาให้ โดย Wraith Stealth จะเป็นชุดระบายความร้อนที่เล็กที่สุดจากทาง AMD นะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปแล้วทำการ overclock CPU เนี่ยก็ไม่แนะนำกับชุดระบายความร้อนตัวนี้ โดยการยกเลิกแถม Wraith Prism และ Wraith Spike นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปครับ หลังจากนี้เพื่อนๆที่ทำการซื้อ AMD Ryzen นะครับเพื่อนๆต้องเช็คให้ดีนะครับว่ามีตัวชุดระบายความร้อนแถมมาให้หรือไม่ ถ้าไม่มีเพื่อนๆต้องทำการสั่งซื้อแยกเพิ่มเติมครับและสำหรับใครที่ต้องการ overclock CPU เพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูชุดน้ำหรือว่าชุดลมที่เหมาะสำหรับการ overclock นะ